อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
นักเตะบอกเอง วงในชี้ 2 ปัจจัยทำแมนยูเปิดซีซั่นสุดย่ำแย่ต่างจากฤดูกาลก่อน คนในวงในเล่าเองว่าทำไมแมนยูถึงโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ มี 2 สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ ความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างย่ำแย่ ผลงาน 18 เกมของเอริกเทนฮากชนะ 8 แพ้ 8 สุ่มเสี่ยงกับการตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะแพ้ไปแล้ว 2 จาก 3 นัดแรก มาเซล ซาบิเซอร์กองกลางที่เคยมาค้าแข้งด้วยในการยืมตัวสู่ปีศาจแดงในซีซั่นที่แล้ว ลงเล่น 18 นัดยิงไป 3 ประตูยอมรับว่า ถูกถามบ่อยว่าทำไมผลงานของอดีตต้นสังกัดถึงย่ำแย่ แพ้คาบ้านบ่อยในช่วงหลัง ผมมีความสุขมากกับการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดและคุยกับหลายๆคนในทีมตอนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ผลงานตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย แพ้ในบ้านบ่อยขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันแทบไม่มีเลย ปัญหาเจ้าของทีมยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็ส่งผลกระทบอย่างมากเช่นกัน เมื่อคุณเสียนักเตะตัวหลักไปมันส่งผลกับฟอร์มและผลงานและแผนการเล่นที่เตรียมมาอย่างมาก แมนยูยกระดับปฏิบัติการเชือดเจดอนซานโช แมนยูขายเจดอนซานโชทิ้งแน่ เปิดตลาดหน้าหนาวนี้ หลังจัดการเชือดให้ต้องโดดเดี่ยวยิ่งขึ้น เจดอนซานโชปีกระดับแมนยูไนเต็ดถูกปีศาจแดงลบชื่อออกจากกลุ่มแชท WhatsApp ของทีมแล้ว ส่งผลให้น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากขึ้นตามรายงานจากสื่ออังกฤษเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เอริกเทนฮากและบรรดาสตาฟโค้ชใช้ WhatsApp ในการสื่อสารข้อมูลสำคัญกับนักเตะทีมชุดใหญ่ และจากการที่ซานโชโดนลบออกจากกลุ่ม ก็ยิ่งเป็นการยืนยันว่าน่าจะถูกปล่อยออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกรานี้ ดาวเตะวัย 23 ถูกสโมสรพักแข้งมานานนับตั้งแต่เกมลีกที่ออกไปแพ้อาร์เซนอลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังเจ้าตัวโพสต์ลงสื่อโซเชียลว่าเอริกเทนฮากโกหกที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าหันชื่อเขาออกจากทีมในเกมดังกล่าวเนื่องจากไม่พอใจการซ้อมของเขา ในเวลานี้ปีกเมืองผู้ดีต้องซ้อมตามลำพัง หลังโดนห้ามไม่ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ แถมถูกห้ามไม่ให้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกภายในสโมสรรวมถึงโรงอาหารด้วย ขณะที่ปีศาจแดงก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าจะขายทิ้งในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้ ซานโชย้ายมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 ด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ ขณะที่ค่าตัวประเมินในเวลานี้เหลือหล่นฮวบมาแค่ 27 ล้านปอนด์เท่านั้น สำหรับต้นสังกัดใหม่ของซานโชในปีหน้าเป็นไปได้มากที่สุดที่จะย้ายกลับไปเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ขณะที่นิวคาสเซิลก็มีข่าวให้ความสนใจเช่นกัน รวมถึงทีมจากสโมสรซาอุดิอาระเบียที่พร้อมทุ่มเงินหนึ่งไปค้าแข้งด้วย ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2023 แมนยูจัดการดึงมาเซล ซาบิเซอร์กองกลางชาวออสเตรียมาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัว พร้อมฝากผลงานลงเล่น 18 นัดทำไป 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แต่สุดท้ายแล้วปีศาจแดงก็ไม่ได้เซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายนี้แบบถาวร กระทั่งล่าสุดซาบิเซอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแมนยูผ่านเดียแอตแลนติกสื่อชื่อดังว่า ผมรู้สึกดีใจเมื่อได้อยู่ในสนามเหมือนได้ความมั่นใจกลับมา ผมตระหนักได้ว่าผมยังมีสิ่งนี้อยู่ แม้จะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ แต่ผมแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าผมสามารถเล่นในระดับนั้นได้ การอยู่กับแมนยูช่วยผมได้เยอะ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจและฟุตบอล ผมมีความสุขมากกับช่วงเวลา 10-11 เดือนที่ผ่านมา ผมรู้สึกบวกตอนที่อยู่แมนยูและยังติดต่อกับ 2-3 คนในสโมสร สำหรับมาเซล ซาบิเซอร์ยังได้กล่าวชื่นชมถึงเอริกเทนฮากเจ้านายเก่าว่า คุณสามารถปลุกเขาตอนตี 3ได้ และเทนฮากจะบอกคุณถึงแผนการเล่นทั้งหมดด้วยความจริงใจ เขามีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลรวมถึงกลยุทธ์ต่างๆเยอะมาก แถมทำงานหนักสุดๆ เจ้านายเก่าของผมคนนี้สมบูรณ์แบบและตรงไปตรงมา ตอนที่ผมลงเล่นในเกมแย่ เขาจะยกตัวอย่างอย่างสถานการณ์ แนะนำว่าจะทำยังไงให้ดีขึ้นในครั้งถัดไป ผมชอบแบบนี้ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าคุณอยู่ในจุดไหน เอริกเทนฮากไม่เคยโยนความผิดให้ใคร ในทางกลับกัน เขามักจะบอกให้ทุกคนออกไปทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมหน้า ผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับการทำงานฟุตบอล ในการร่วมกับเอริกเทนฮาก เขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมาก